ไม่อยากเปิดเผยเพราะญาติเยอะและไม่แจ้งความด้วย แม่ค้าลอตเตอรี่วัย 35 ปี ขายลอตเตอรี่เหลือถูกรางวัลที่ 1 วันที่ 16 ธันวาคม เพจรู้เรื่องเมืองระยอง ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แม่ค้าลอตเตอรี่วัย 35 ปี ขายเหลือถูกรางวัลที่ 1 รีบเผ่นกลับบ้าน แม่ค้าลอตเตอรี่ระยองดวงเฮง ขายเหลือถูกรางวัลที่ 1 รับ 6 ล้าน หลังรู้ผลรีบปิดร้านเผ่นกลับบ้าน บอกเพื่อนข้างร้านไม่อยากเปิดเผย เพราะญาติเยอะไม่แจ้งความด้วย เมื่อเวลา 16:30 น.วันที่ 16 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวได้รับทราบว่ามีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 ใบ จึงเดินทางไปยังแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาล หน้าเทศบาลบันเทิงพลาซ่า ถนนสุขุมวิท อำเภอเมืองจังหวัดระยอง เพื่อไปตรวจสอบ หลังเดินทางไปถึง ซึ่งเป็นตลาดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีขายกันหลายสิบร้าน พบกับนางสาวบี อายุ 23 ปี แม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้เปิดเผยว่า แม่ค้าที่ถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 1 รางวัล รับ 6 ล้านบาท เป็นเรื่องจริง ซึ่งเป็นเพื่อนแม่ค้าด้วยกัน นั่งขายสลากกินแบ่งติดกันเป็นแผงโต๊ะเล็กๆ พร้อมกับโชว์ภาพสลากกินแบ่งใบที่ถูกรางวัลที่ 1 ที่ถ่ายไว้ในโทรศัพท์ให้ดู เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล หมายเลข 639235 เป็นงวดที่ 48 งวดที่ 24 ซึ่งตรงกับหมายเลขรางวัลที่ 1 ของงวดนี้ นางสาวบีเปิดเผยต่ออีกว่า หลังแม่ค้าทราบว่าถูกรางวัลที่ 1 ก็ดีใจมากเข้ามาจับมือ กระโดดสวมกอดตนเอง และตนได้ถ่ายรูปสลากที่ถูกรางวัลที่ 1 เก็บไว้ในโทรศัพท์ โดยแม่ค้าวัย 35 ผู้โชคดี ขอไม่เปิดเผยชื่อ ให้เหตุผลว่าญาติเยอะ ก่อนจะรีบเก็บร้านแล้วกลับบ้านทันที โดยก่อนไปบอกว่าจะไปขึ้นรางวัลในวันพรุ่งนี้ที่กองสลาก และจะไม่เดินทางไปยังสถานีตำรวจ เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน พร้อมยืนยันว่าจะขายลอตเตอรี่ต่อไป ด้านนายบูม วัย 26 ปี พ่อค้าอีกรายได้เปิดเผยว่า สลากกินแบ่งที่ถูกรางวัลที่ 1 เป็นลอตเตอรี่ที่ขายเหลือ ทางแม่ค้าวัย 35 ปีผู้โชคดีคนนี้ จึงเก็บไว้ลุ้นเอง จนกระทั่งนั่งรอดูผลการถ่ายทอดสดออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ภายในร้านของตน พอทราบว่าถูกรางวัลที่ 1 ได้รับเงินไป 6 ล้านบาท ก็เฮลั่นดีใจ ก่อนจะรีบเก็บแผงกลับบ้านทันที ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าว .com